ต่อไม่ได้เก็บเลย มาแล้วครับมาแล้ว ว้า
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
สักกระบอกเฮ้ย
โอ้ตลอดสราซอมัดมาเสะทบดีนะ
สวัสดีครับ วันนี้พากันมาเล่นน้ำล้างแหอยู่ สระลุงเลิศนะครับ เจอปลาซิวเยอะเลยต้องวิ่งไปเอามองปลาซิวมาใส่ดูครับเผื่อจะได้ก้อยกันบ้างครับโอ้นี่เจ็บจังเลยวะ
กินปลาใหญ่มาหลายวันแล้วครับ
ปลาใหญ่3-4 วันแล้วครับ
มาครับลุยครับลุย
โอ้โหเจ็บ
เต้าตัวมา
เฮ้ย
สนามเตอโอ้เนี่ยมาค้างเลย
ใจเย็นๆ
เฮ้ย
ปูลเลย ปูลตราหรือปูลเลยเด้อ
กะว่าจะพากันมาแค่ล้างแหแล้วก็เล่นน้ำกันนะครับยามบ่าย กับบรรยากาศร้อนๆอย่างนี้ครับผม แต่เจอปลาซิวเยอะอย่างนี้ลองเอามาลากดูครับ ตอนนี้พี่หนิงกับพี่ต้อมนะครับลากสองคนอู้ลองซักกระบอกหอยลอง เลิศ ซักกระบอกหอยไว้ดู
ลุงหามดแดงเลย
หามดแดงรอเลย มาดู เพิ่งจะเริ่มลากนะครับ ติดกันเป็นพรวนแล้วครับ โอ้โห
มันจะมันได้เลย
แน่มือซักก็บอกให้มือไปเลยเจ้าไป นี่เวีย ไอ้คุ้มค่าแต่โยม่วงแต่ เก็บเลย มาแล้วครับมาแล้ว ว้า
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
สักกระบอกเฮ้ย
โอ้ตลอดสราซอมัดมาเสะทบดีนะ
ไงนะ
เปิดใจ
โอ้ เราลืมไปไหน ลือแต่ไหน
จบสันได้ดู
ขาวโพลนเลยนะครับ โอ้โหติดดีจริงครับผมโอ้โห เจอเซียนต้อมกับเซียนหนิงเข้าไปครับโอ้โหไม่รอดครับล้างบางกันแน่นอนครับสระลุงเลิศ
ลูกรุ่นร้านคงไม่รู้จักแล้วครับ
ดับเซียนปลาบ่อ
รุ่นนี้มีแต่เซียนปลาบอครับผม สอกบอย
เดี๋ยวให้ดูครึ่งมองนะครับ
โอ้โห จะนำหน้าเลิศ เสียนต้มเล็งมาแต่ตามสระแจ้
บ่อไหนยากๆบอกครับ บ่อไหนหากินยากๆบอกผม
เราจะนับนะ
บอกคนอื่นผมถนัดครับ แต่บอกตัวเองผมห้าม
มือนักบาร์งูเอ้ย
หมดปู
ตุบุยตัวตุชรำเนกละ
นี่นะม่วงมานโบนะ
หน่วยเรื่องจะเกิด มาดูผลงานเรากันครับ มาวิ โอ้โห
นี่
ซิวล้วนครับซิวล้วน โอ้โหเยอะจัดครับผม
โน่เสีย
ต่อ หมางู
งูเอ้ย เล็ดเต็มตัวเลย
นี่
ดู
ตอนนี้ก็ปลดปลาซิวหมดแล้วนะครับ โล่งเลยครับผม
สนใจอีกรอบไหมครับ เอาอีกรอบนึง
คือเลิงงู
จัด
นี่ก็เรียนได้ปะนิง
โอ้ไข่เงินเขาเรียบนะ
มาชมผลงานเรากันนะครับ โอ้โห
นี่แต่มันเจ้าสดาเอ้ยตามเรื่อง
ขาวโพลนเลยครับ
เรื่องอะไร ตามนี่แหละ
สดๆเลยนะครับ พี่ต้อมว่าจะก้อยนะครับ ไปครับไปหาก้อยที่บ้านกันครับ
ไปเป็นหน้าที่ของมดแดงที่จะต้อง